ก็สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมดอนธรรมรักษ์สังผู้ใจทีมวุฒินะครับคนสุโขทัยแต่ก็ตอนนี้ on air อยู่พิษณุโลกเพราะว่าผมทำงานประจำงานหลักของผมอยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกอยู่ไม่ไกลจากบริษัทนะฮะอยู่ไม่ไกลจากสำนักงานใหญ่สักเท่าไหร่นะครับถ้าเดินไปนี่ก็ได้เลยนะฮะไม่ไกลจริงๆนะสำหรับผมก็ขอบคุณโอกาสดีๆนะฮะใน ครั้งนี้ที่ทำให้ผมได้รู้จักบริษัทดีๆธุรกิจมหัศจรรย์แบบนี้นะท่านคนนี้เลยนะครับนะดาบตำรวจธนรัตน์ก้อนทองนะฮะ หรือว่าที่รู้จักกันคือโค้ชดาบเหลียวของเรานี่แหละนะฮะ Senior Director นะครับก็นำพาให้ผมเข้ามาได้รู้จักกับ บริษัท SP Network แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัท SP Network นะมารู้จักแผนการตลาดมารู้จักผลประโยชน์โอกาสที่เราจะได้ในการที่จะ สร้างเม็ดเงินนะกับงานเครือข่ายออนไลน์แบบนี้นะฮะ ในเรื่องของออนไลน์นะครับเราก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ในยุคปัจจุบันนี้ถ้าใครไม่รู้จักออนไลน์ใคร ไม่สนใจออนไลน์แน่นอนนะฮะชีวิตก็จะค่อยๆมืดมนไปค่อยๆมืดมนไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยนะเพราะว่างานในเรื่องของออนไลน์รายได้จากออนไลน์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านโลกออนไลน์ผ่านในของโซเชียลมาทั้งหมดนะถ้าใครไม่สนใจใครไม่ใส่ใจนะครับตรงนั้นแหละฮะก็ต้องนั่งเฝ้าบ้านอย่างเดียวละฮะทำอะไรไม่ได้ละฮะ <laughs> ยิ่งยุคปัจจุบันนี้ในเรื่องของภัยเศรษฐกิจแล้วก็โควิดเนี่ยการปฏิสัมพันธ์การเดินทางการค้าขายมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับเห็นไหมการประชุมซูมแบบนี้ปกติแล้วนะในงานเครือข่ายในการประชุมก็ต้องเปิดโรงแรมการประชุมนั่งพูดนั่งคุยกันนะครับเรียกว่าหรือไม่ก็ประชุมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนในห้อง จัดสรรจัดเตรียมไว้นะพบปะกัน5คน10คนก็นั่งคุยกันหรือในโรงแรมใหญ่ๆนะฮะเป็นไงฮะตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามาต้องมาพูดคุยกันในห้องซูมแบบนี้นะประชุมซูมแบบนี้นะครับก็เป็น โลกออนไลน์มันเปลี่ยนแปลงนะฮะนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ฮะ บริษัท SP Network เกี่ยวอะไรกับออนไลน์อ่ะเกี่ยวแน่นอนครับบริษัท SP Network เนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้วครับนะฮะเป็นธุรกิจของงานที่ทำมาเนี่ยนานแล้วนะแต่ว่าปัจจุบันนี้บริษัท SP Network เนี่ยเข้าสู่ออนไลน์ นะเข้าสู่โลกออนไลน์ด้วยการที่นำ หัวเจาะทำหัวเจาะในการทำการตลาดในรูปแบบใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับออนไลน์ในยุคปัจจุบันให้กับสมาชิกที่จะเข้ามาและก็จะเดินตามในอนาคตเนี่ย ได้อย่างแบบไม่ต้องไปวิตกกังวลในเรื่องของการที่จะเดินทางปฏิสัมพันธ์นู่นนี่นั่นจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องมานั่งกังวลแบบนั้นนะนั่นคือหมายความว่า SP Network นำสู่ทุกท่านเข้าสู่โลกออนไลน์ในการหารายได้นั่นเองมารู้จักสำนักงานใหญ่ครับอยู่ตำบลพลายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนี่แหละนะฮะจุดศูนย์กลางของประเทศไทยนะที่นี่มีสี่แยกอินโดจีนนั่นหมายความว่านะเป็นจุดศูนย์กลางของเอเชียนะของอินโดจีนเนี่ยนะอยู่ตรงนี้นะครับผู้ก่อตั้งบริษัท SP Network ก็3ท่านนี้เลยครับ ท่านโสพลชัยด้วงนะครับกับท่านสมพงษ์วิเชียรสรรนะเป็นประธานกรรมการและประธานบริหารท่านสายชน ทัศนเลิศนี่ก็จะเป็นรองประธานฝ่ายกรรมการนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีที่ปรึกษานะฮะที่ปรึกษาของบริษัทเนี่ยท่านดร.สราวุฒิสัตยาภวีนะครับท่านก็เป็น อาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์การเกษตรทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมม.นเรศวรมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกนะฮะก็มาเป็นที่ปรึกษามาพูดถึงเรื่องของการจดทะเบียนความถูกต้องทางกฎหมายของประเทศไทยนะครับแน่นอนครับบริษัท SP Network จัดจดทะเบียนเรียบร้อยในทุกๆเงื่อนไขในทุกฉบับที่จะเป็นจุดด้อยจุดอ่อนนะจุดที่จะต้องให้ คนอื่นมาพูดถึงมาป้ายสีอะไร นะฮะบริษัท SP Network จดทุกฉบับครับเห็นไหมฮะตั้งเป็นแถวเลยครบทุกวงจรครบทุกเงื่อนไขนั่นเองนะเพราะฉะนั้นผู้ที่เดินตามผู้ที่จะเข้ามาร่วมงานเครือข่ายกับบริษัท SP Network มั่นใจได้ 100% นะฮะธุรกิจของ SP Network ไม่ใช่สีเทา นะเป็นสีขาวไม่ใช่สีดำสีขาวเลยนะนั่นมีความบริสุทธิ์ในเรื่องของทางกฎหมายนั่นเองนะครับทีนี้การที่จะเป็นสมาชิกหรือการที่เราจะหาสมาชิกได้เนี่ยแบบไหนนะครับ ตรงนี้เลยฮะก็เริ่มจากตัวเราในการที่เราจะได้สมาชิกเข้ามาหรือจะสมัครสมาชิกเนี่ยจากตัวคุณเนี่ยนะจากตัวเรานี่แหละนะครับเพราะเราจะมีโปรไฟล์แบบนี้เป็นเว็บของเราอยู่ที่มือถือของเรานะครับมันจะมีหน้าตาแบบนี้นะถ้าเข้ามาในเว็บของไอคอนที่มีอยู่ในหน้าจอเนี่ยมันจะเข้ามาแบบนี้นะก็จะมีเว็บแบบนี้นะให้เห็นหน้าตาในเรื่องของเว็บไซต์นะครับในนี้เนี่ยมันจะมีปุ่มให้เราแชร์ มีปุ่มให้เราแชร์ครับแชร์สู่เข้าสู่โลกออนไลน์ที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี่แหละไม่ว่าจะเป็นไลน์เป็นเฟซนะฮะก็แชร์ไป นะครับเนี่ย ก็กด ปุ่มแชร์ นะฮะ ในเครื่องหมายก็จะขึ้นมาให้บอกว่าไปไหนๆนะครับในนี้ก็จะโชว์ในเรื่องของแชร์ไปที่ไลน์เขาเรียกผูกลิงก์ไปนะตอนนี้นะครับแชร์กันด้วยไลน์แบบนี้มันก็จะไปโผล่หน้าจอของคนที่เรารักในโลกของออนไลน์ที่เราแชร์ออกไปนะครับในเมื่อเขาเปิดหน้าจอดูแล้วเขาก็เห็นไลน์แบบนี้นะครับก็แตะเข้ามาดูพอแตะเข้ามาดูก็จะเห็นเว็บไซต์แบบนี้ขึ้นที่หน้าจอนะครับซึ่งมีหน้าตาของเราที่เราเป็นคนแชร์เข้าไปนี่แหละเพราะเป็นเว็บของเรานะครับมันก็จะโชว์หน้าจอของเขาแบบนี้ทีนี้มันจะมีอยู่ปุ่มหนึ่งสีแดงตรงนี้นะครับเขาบอกว่าสมัครสมาชิกฟรีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เปิดเห็นมาเห็นหน้าจอมาเนี่ยเห็นหน้าตาเราเนี่ยสมัครสมาชิกฟรี แน่นอนครับเขาสนใจก็ต้องเข้ามาดูและเข้ามาสมัครนะครับเงื่อนไขการสมัครฟรีไม่มีอะไรซับซ้อนยุ่งยากครับสมัครฟรีตรงนี้นะฮะก็กรอกชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยตรงนี้นะที่อยู่นะครับก็กรอกเสร็จแล้วก็เนี่ยเรียบร้อยแล้วการสมัครฟรีไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลยครับแค่นี้ละนี่คือการสมัครฟรีก็ เป็นการสมัครเงื่อนไขแรกนั่นเองทีนี้ ไอ้คำว่าการสมัครฟรีเข้ามาเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรต่ออีกมันมีอยู่อีก2วิธีครับฟรีแบบมาซื้อมาช็อปเป็น user ฮะ กับฟรีแบบ มีเว็บมีเขาเรียกมีลิงก์มีโค้ดเป็นของตัวเองแบบถาวรมี2วิธีครับ1นะสมัครใช้เว็บฟรีนะครับเข้ามาเป็น user เข้ามาช็อปรายได้เข้ามาดูสินค้านู่นนี่นั่นเข้ามาฟังห้อง OPP แบบนี้ก็ได้เข้ามาร่วมรับรู้บรรยากาศของบริษัท SP Network มาศึกษาก่อนนะฮะอยากเรียนรู้ก่อนเข้ามาได้เลยนะครับนี่คือการสิทธิ์ของผู้ที่เข้ามาสมัครฟรีนั่นเองนะฮะเมื่อได้รับเว็บไซต์ส่วนตัวแล้วเนี่ยเขาจะ เว็บไซต์ตรงเนี้ยในขั้นตอนการสมัครเนี่ยเขาจะดึงรูปนะจากโปรไฟล์ต่างๆที่เราสมัครเข้าไปเนี่ยอาจจะสมัครทางเฟซทางไลน์นะจะดึงรูปตรงเนี้ยเข้าไปอยู่ที่หน้าเว็บแบบเนี้ยนะครับมันก็จะมี เว็บไซต์เป็นของคนคนนั้นเลยนั่นหมายความว่าคนที่สมัครฟรีเนี่ยเขามีเว็บเป็นของตัวเองอยู่ที่มือถือแล้วนะครับสมาชิกก็จะมีหน้าร้านของ SP Network เนี่ยอยู่ที่หน้าจอมือถือแล้วนะเอาไว้สำหรับช็อปสินค้า เอาไว้สำหรับบอกกล่าวให้ผู้คนอื่นได้รับรู้นั่นเองนี่คือสิทธิ์ของผู้ที่สมัครฟรีนะแล้วก็เข้ามาเรียนรู้แบบเนี้ยห้อง OPP แบบเนี้ยห้องประชุมแบบเนี้ยมารับรู้บรรยากาศได้ทันทีนั่นเองนะครับอ้าวมาดูเงื่อนไขที่2รับเว็บไซต์ถาวรนะครับตัดสินใจสร้างรายได้ หมายความว่าไงครับหมายความว่าเงื่อนไขตรงนี้สำคัญฮะสำคัญเพราะว่ามันจะมีโค้ดมีลิงก์มีรหัสร้านค้าเพื่อจะไปสร้างสายงานให้เกิดก่อในอนาคตข้างหน้ามันจะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามานะฮะในการที่เราสร้างองค์กรแล้วมันเติบโตโดยอัตโนมัติเดี๋ยวมาดูกันต่อฮะว่ามันเติบโตอัตโนมัติได้แบบไหนนะครับในโลกของออนไลน์นี่แหละนะฮะบางทีเราก็ทำงานอยู่บ้านมันก็เติบโตมันอัตโนมัติเงินมันก็จะไหลเข้ามานั่นหมายความว่าเว็บไซต์ถาวรเนี่ยตัดสินใจเข้ามาสร้างรายได้มาดูครับ การสมัครแบบนี้เขาเรียกว่าสร้างสายงานสร้างธุรกิจเนี่ยก็เหมือนเดิมฮะก็กรอกชื่อ ที่อยู่เบอร์โทรนะฮะแล้วก็ที่สำคัญต้องมีเลขบัตรประชาชนด้วยคราวนี้นะฮะมีเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็มีที่อยู่ที่ชัดเจนนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปแนบบัตรประชาชนเข้าไปด้วยถ่ายรูปหน้าบัญชีแนบเข้าไปด้วยนะคะ3ตัดสินใจครับต้องตัดสินใจฮะเพื่อได้ลิงก์ได้โค้ดสินค้าหนึ่งรายการครับ นะฮะ กาแฟ1ถุง390 บาทก็ได้ลิงก์ได้โค้ดครับนะหรือจะเป็น สบู่ชุดนี้6ก้อนก็ได้ลิงก์ได้โค้ดนะฮะ600 บาทหรือจะเป็นFPD กระปุกนี้นะฮะ 1,200 ก็ได้ลิงก์ได้โค้ดเซซามินกระปุกนี้ 1,900 ก็ได้ลิงก์ได้โค้ด นะครับหรือจะเป็นโคลโรฟิล 2,000 เนี่ยก็เหมือนกันนะฮะตัดสินใจในตัวใดตัวหนึ่งทันทีครับท่านจะได้เว็บไซต์ถาวรมีลิงก์มีโค้ดสามารถที่จะมาสร้างรายได้ ได้ต่อไปในอนาคตข้างหน้านั่นเองมาดูกันต่อครับในเมื่อรู้แล้วขั้นตอนการสมัครเนี่ยมันมีอยู่2เงื่อนไขฟรีแบบเข้ามาช็อปมาซื้อมาเป็น user ฟรีแบบถาวรมีโค้ดมีลิงก์เพื่อสร้างรายได้สร้างโอกาสให้กับตัวเองทีนี้ในเมื่อคนที่ตัดสินใจแล้วจะสร้างรายได้แล้วมันจะมีรายได้แบบไหนอ่ะมาดูครับมีอยู่3รูปแบบ3ขั้นตอน3ข้อหลักๆเลยนะฮะ1รายได้จาก dropship 2รายได้จาก Affiliate มันมีแยก Affiliate แยกออกมาอีก 2-3 ข้อนะครับแล้วข้อที่3เนี่ยรายได้จาก Unilevel ตรงนี้เนี่ยแยกออกมาอีก2ข้อนะวันนี้ผมพูดแค่ข้อ1ข้อ2นะข้อ3เจอกันวันเสาร์มาฟังกันวันเสาร์นะครับเพราะว่า ทั้ง2ข้อที่พูดถึงสุดท้ายเนี่ยมาฮะมันก็จะเป็น passive income แต่จริงๆแล้วมันมี passive income ตั้งแต่ข้อ affiliate แล้วนะเดี๋ยวมาดูครับมันเป็นแบบไหนนะฮะว่ามันเป็น passive income แบบไหนนะครับอ่ะ dropship ก็คือนี่เลยเริ่มต้นจากการที่เราแชร์เว็บออกไปคนเห็นหน้าเว็บแล้วเข้ามาดูสินค้ารู้จักสินค้าแล้วรู้จักกาแฟแล้วเข้ามาสู่บรรยากาศซื้อกาแฟในราคา390 บาทหรือเราไปแนะนำให้ ใครก็ได้เขาซื้อเนี่ย390 บาท dropship ก็คือคอมมิชชั่นคอมก้อนแรก cashback ก้อนแรกของเราที่เราจะได้ทันทีเลยนะฮะ110 บาทนี่คือราคาณปัจจุบันนะครับ110 บาททันทีนะจาก390นะครับแล้วสบู่ชุดนี้600 บาทเราก็จะได้240 บาทนะ600 บาทได้6ก้อนนะ240 บาทนะครับแล้วก็ FBD กระปุกนี้นะฮะ 1,200 เราก็จะได้450 บาท เซซามิน 1,900 เราจะได้700 บาทนะครับแล้วก็ โคโรฟิล 2,000 นะได้500 บาทนี่ cashback ก้อนแรกคือคอมก้อนแรกค่าแนะนำนั่นแหละฮะค่าแนะนำเนี่ยค่าคอมมิชชั่นการขายนี่แหละฮะได้ทันทีเลยนะครับผ่านไปแล้วหนึ่งนะฮะอ่ะมาดู Affiliate Affiliate ได้แบบไหนครับ Affiliate เนี่ยก็นั่นแหละฮะสินค้าทุกชิ้นที่มีการซื้อไปทั้งหมดเนี่ยนะฮะเขาจะมีคะแนนให้ในทุกๆสินค้ากาแฟถุงนั้นนะฮะ390 บาทได้ไปละ110 บาทเนี่ยมีคะแนนอีก50คะแนน PV นะครับแล้วก็ได้จากไหนครับก็ได้ 20% จากคะแนนนะเอามาคูณ 20% 50 PV คูณ 20% เท่าไหร่ครับก็คือ10 บาทก็ได้อีกช็อตหนึ่งนะสบู่นะฮะได้ถึง100 PV มีคะแนนให้ถึง100 PV นะฮะคูณ20ก็คือ20 บาทคูณ 20% นะครับแล้วก็ FPD กระปุก250คูณ20ก็ได้เท่าไหร่50 บาทเซซามีนมีถึง500 PV ฮะคูณ 20% ก็ได้100 บาทนะโคโรฟิล500 PV ครับคูณ 20% 100 บาทนี่อีกช็อตหนึ่งนะฮะได้อีกแล้วนะฮะอ่ะไม่แค่นั้นครับถ้ามีการซื้อซ้ำล่ะ ถ้ามีการซื้อซ้ำนะฮะหมายความว่าไงครับซื้อซ้ำตรงนี้มันแยกเป็น2อย่างหนึ่งซื้อซ้ำก็คือคนเป็นสมาชิกมีโค้ดมีลิงก์แล้วเนี่ยเขาต้องการซื้อซ้ำเนี่ยเราแนะนำเข้ามาเขาสมัครจากโค้ดจากลิงก์ที่เราส่งไปเนี่ยเรามีโอกาสได้อีก 10% จากตรงนี้ฮะมีการซื้อซ้ำนะครับหรือว่าเราขายใครไปแล้วเรามีการซื้อเราเองซื้อซ้ำเราก็ยังมีได้อีก 10% ตรงนี้นะฮะนี่คือข้อพิเศษทีนี้มาดูอีกข้อหนึ่งนะอีกเงื่อนไขหนึ่งใน Affiliate นั่นแหละนะครับมันมีอีกรายได้หนึ่งนะฮะที่ผมกำลังจะบอกว่ามันเป็น passive income มาดูครับนะฮะเราได้องค์กรมาจากการที่เราแชร์เว็บออกไปต่างๆในโลกออนไลน์ของโลกออนไลน์แชร์ไปแชร์ไปเนี่ย นะครับก็ องค์กรมันจะเกิดก่อจากการที่เขาสมัครเข้ามาเพราะว่ามันจะมีลิงก์ทางซ้ายและขวาให้เราแชร์นะครับเราก็สามารถแชร์แชร์แชร์ออกไปเราจะแชร์ซ้ายหรือขวาก็อยู่ที่เราอะฮะเราก็ดูองค์กรเนี่ยมันมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาแค่นั้นนะครับแชร์ออกไปในเมื่อเขาแชร์ไปแล้วมีคนสมัครเข้ามาองค์กรเนี่ยมันก็จะเข้ามาสู่ในระบบโดยอัตโนมัติจากการที่เขาอัปเกรดสินค้าตรงนี้นั่นหมายความว่าเขามีโค้ดมีลิงก์เนี่ยเขาพร้อมที่จะมาสร้างสายงานกับเราแล้วล่ะนะครับ เมื่อเขาสมัครมาแบบนี้เนี่ย องค์กรมันจะเกิดแบบนี้ครับมี2สายงานเริ่มจากตัวเรานะนับจากตัวเราเนี่ยนะครับเราแชร์ลิงก์ซ้ายไปมันก็จะเกิดองค์กรฝั่งซ้ายขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับขึ้นมาแบบนี้ฮะแล้วมันก็จะต่อกันคนที่เขามองเห็นโอกาสแล้วก็จะไปสร้างต่อกันเมื่อจะเกิดต่อไป แบบเนี้ยนะฮะแล้วก็เราแชร์ฝั่งอีกฝั่งนึงไป สมาชิกมันก็จะเกิดก่อขึ้นมาทีนี้เกิดกลายเป็น2ฝั่งนี่คือวิธีการที่จะสร้างรายได้2สายงานมาดูครับข้อนี้จะได้แบบไหนครับองค์กรมันเติบโตฮะเพราะเรามีแค่ซ้ายกับขวาเราได้คนมาเป็นร้อยคนเราก็ต่อข้างล่างสมาชิกที่ต่อจากเราที่เขาได้คนมาเขาก็ต่อลงล่างต่อลงล่างเพราะเขาก็วางแค่ซ้ายกับขวาเหมือนกับเราเนี่ยฮะเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นองค์กรมันจะเติบโตโดยอัตโนมัติด้วยโลกออนไลน์มองเห็นไหมครับมองเห็นภาพนะฮะทีนี้เมื่อมันเติบโตโดยอัตโนมัติแล้วเนี่ยอะไรเกิดขึ้นครับก็ นอกจากจะมีรายได้จาก cashback นะนอกจาก dropship จากอะไรก็ไม่รู้ตามขั้นตอนที่พูดไปเมื่อสักครู่ทั้งหมดนะฮะมันมีคะแนนเกิดขึ้นครับคะแนนเกิดขึ้นโดยในทุกสินค้ามันมีคะแนน สมมุติว่าในเนี้ยฝั่งหนึ่งมันมี 100,000 คะแนน 100,000 PV ในรูปตัวอย่างตรงนี้นะอีกฝั่งหนึ่งมันมี 50,000 PV เงื่อนไขรายได้ตรงนี้คำนวณจ่ายรายวันครับจ่ายรายวันนะฮะได้ยังไงฮะ ฝั่งมีมากกว่าคือทีมแข็งฝั่งมีน้อยกว่าก็คือทีมอ่อนรายได้ตรงนี้เขาคำนวณจากฝั่งทีมอ่อนคำนวณรายได้เป็น balance ทีมอ่อนคูณให้ 30% จากฝั่งอ่อนคะแนนฝั่งอ่อนนะฮะในนี้หน้าจอตัวนี้ยกตัวอย่างก็คือ 50,000 PV เป็นฝั่งอ่อน 50,000 PV คูณ 30% ทันทีครับวันนั้นนะครับ รายได้ 10,500 บาท 30% จากคะแนนตรงนี้นะเพราะว่าองค์กรตัวนี้มันจะโตโดยอัตโนมัติจะโตวันพรุ่งนี้วันลืนเดือนหน้า2ปี3ปีไม่รู้ฮะมันจะโตโดยอัตโนมัติเพราะมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ยกตัวอย่างนะอาจจะแค่วันละหมื่นอาจจะ 20,000 อาจจะ 15,000 30,000 อันนี้อยู่ที่องค์กรมันโตโดยอัตโนมัติอย่างที่ผมพูดไปนะครับแต่ว่า นะฮะคะแนนฝั่งที่มันเหลือเนี่ยสิ่งสำคัญเลย ฝั่งนึงเนี่ยมันถูกใช้ไปแล้ว 50,000 PV ถูกประกบใช้ไปแล้ว 50,000 PV คำนวณไปเป็นรายได้ไปเมื่อวานแล้วนะมันเหลืออีก 50,000 PV มันหายไปไหมบริษัทยึดคืนไหมไม่ยึดครับคะแนนไม่ได้ล้างทิ้งคะแนนอยู่เหมือนเดิมเก็บไว้ให้ครับเอาไว้ให้คุณคำนวณรายได้ในวันพรุ่งนี้ต่อไป เพราะว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยถูกใช้ไปหมดแล้วอ่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นมาอีก 40,000 อีก 30,000 หรืออาจจะเกิดขึ้นมาอีก 100,000 PV ไม่รู้ฮะทีนี้มันก็จะมาคูณอีกฝั่งอ่อนรายได้มันก็จะสลับซ้ายสลับขวาสลับซ้ายขวาไปอย่างเงี้ยทุกๆวันนะฮะถ้าองค์กรมันเติบโตแล้วนะ นี่พูดถึงองค์กรมันเติบโตแล้วโดยอัตโนมัติด้วยโลกออนไลน์ที่พูดไปทั้งหมดเลยนะครับมองเห็น passive ไหมเนี่ยมันเป็น passive นะครับถ้าองค์กรมันโตแล้วเป็น passive เลยครับยาวเลยฮะกินยาวเพราะมันจะได้ซ้ายได้ขวาแล้วเงื่อนไขตรงนี้ จ่ายถึง 48,000 ต่อวันจ่ายถึง 48,000 ต่อวันนะครับรายได้สูงสุดเลยนะทีนี้มาดูครับรายได้ 48,000 ต่อวันมันจะได้แบบไหนฮะเริ่มต้นจากนี่เลยครับอยู่ที่ตำแหน่ง SP เข้ามาด้วยกาแฟ1ถุงก็คือมี50 PV ก็นั่นหมายความว่า มีโอกาสที่จะมีรายได้สูงสุดวันละ200 บาทนะครับ และตำแหน่งที่2 Manager 500 PV ก็จะมีโอกาสที่จะมีรายได้วันละ500 บาทนะครับทีนี้ไม่พอละอยากจะมีรายได้มากกว่านี้คะแนนมันเกิดขึ้นสินค้ามันเกิดขึ้นนะครับมาดูตำแหน่งต่อฮะ Agent ครับตำแหน่งนี้ถ้ามี 1,000 PV ก็จะมีโอกาสที่จะมีรายได้วันละ 1,500 บาทต่อวันนะครับและ Supervisor ตำแหน่งนี้มี 2,000 PV นะต้องมี 2,000 PV ก็จะมีโอกาสที่จะมีรายได้วันละ 3,000 บาทนะครับตำแหน่งนี้ครับ Manager นะมี 4,000 PV ก็จะมีโอกาสได้วันละ 6,000 บาท Senior Manager นะครับมี 8,000 PV ก็มีโอกาสได้ 12,000 แล้วก็ Director เนี่ย 16,000 PV ก็จะมีโอกาสได้ 24,000 ต่อวัน Senior Director นี่คือตำแหน่งสูงสุดในรหัสเลยนะฮะก็จะมีโอกาสที่มีรายได้วันละ 48,000 ต่อวัน แล้วทีนี้เนี่ยในแต่ละตำแหน่งอยากจะมีรายได้แบบนี้ต้องทำยังไงอะครับก็เริ่มต้นจาก 50 PV เนี่ยนะเริ่มต้นจาก 500 PV เริ่มต้นจาก 1,000 PV อยู่ที่ความสามารถของเราเข้ามาครั้งแรกอาจจะมาที่ 4,000 PV เลยก็ได้นั่นหมายความว่าเรามาอยู่ในตำแหน่ง Manager หรือจะเข้ามา 8,000 PV เลยก็ได้อยู่ที่เราอัปเกรดนะครับนะฮะทีนี้ถ้าเราไม่อัปเกรดเป็นการลงทุนอ่ะทำงานแบบลงทุนไม่ชอบนะไม่เป็นไรก็เข้ามาที่ 50 PV เพราะเราไงเราต้องอัปเกรดอยู่แล้วนะครับเราก็สะสมครับคะแนนเขาสะสมให้ไม่ได้ล้างทิ้งไปไหนไม่ได้หายไปไหนครับสะสมด้วยการเราซื้อซ้ำซื้อกินใช้นี่แหละนะครับหรือเราจะไปขายต่อให้คนเพื่อนฝูงคณะญาติพี่น้องนะที่เขาต้องการต้องกินต้องใช้เราซื้อเราขายเขาเราได้คอมเราได้ cashback เราได้คะแนน PV สะสมตำแหน่งเราขึ้นตามนั้นเลยก็จะมีโอกาสที่จะมามีรายได้แบบนี้ตามเงื่อนไขแบบนี้ดีไหมครับแบบนี้นี่คือรายได้สูงสุดในเงื่อนไขของแผนนี้นะฮะสรุปครับสมาชิกทุกคนเนี่ยรับเว็บไซต์เป็นเครื่องมือในการทำมาหากินในการเป็นหัวจอนั่นแหละนะครับสอง การเป็นสมาชิกก็จะมีสูรหัสถึง3รหัส คุยไปเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นรายได้แค่รหัสเดียว นะฮะบริษัท SP Network ให้ รหัส3รหัสต่อสมาชิก1คนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามาได้ 48,000 ต่อวันแล้วเราไปสร้างรหัส2รหัส3ต่อนะฮะเอาให้ได้ 48,000 ไปสร้างต่อนะครับสมัครฟรีสร้างรายได้เนี่ยเพียงแอปอัปเกรดสินค้า1รายการ1ชิ้นเพื่อเอาโค้ดเอาลิงก์นั่นเองแล้วก็สะสมขึ้นตำแหน่งได้ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะถ้าสะสมเนี่ยคนที่แนะนำเรามาเขาจะมีโอกาสได้ 10% ก็เป็นแผนช่วยเหลือทีมงานอย่างแท้จริงนะครับใช่ไหมเพราะว่ามันมีแค่ซ้ายกับขวา2คนนะครับเราได้องค์กรมาเราได้คนมาเราก็วางซ้ายวางขวาคนที่ต่อเราไปเราเขาได้มาเขาวางซ้ายวางขวาต่อล่างไปเรื่อยๆฮะเพราะฉะนั้นคนที่ มันคะแนนตั้งแต่ล่างเนี่ย มีอัปเกรดมีซื้อสินค้าคะแนนมันก็จะขึ้นมานะสู่ถึงเราแล้วก็สู่ถึงทุกๆคนที่ผ่านขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นการช่วยเหลือทีมงานอย่างแท้จริงนั่นเองแล้วก็ไม่มีการตัดคะแนนทีมแข่งทิ้งสะสมคลิปรายได้ให้ได้ทุกๆวันนะครับมาสร้างเงินล้านกับบริษัท SP Network ฮะมาร่วมอุดมการณ์แบบนี้นะครับมาทำธุรกิจที่มันไม่ต้องลงทุนไม่ต้องควักกระเป๋าใช้ออนไลน์เป็นสื่อทำงานอยู่กับบ้านทำงานอยู่กับที่ทำงานทำงานอยู่กับสถานที่ท่องเที่ยวได้คนมาแล้วเขาไม่เก่งเขาไม่รู้เขาพูดไม่เป็นเขาขายของไม่เป็นนำเขามาสู่บรรยากาศในห้อง OPP มารู้บรรยากาศในห้องประชุมแบบเนี้ยแล้วก็หรือมาพูดมาคุยมาจอยกันในสภากาแฟของเราที่มีอยู่ SP Coffee นะครับเขาจะซึมซับรับรู้ไปเองแล้วเขาจะดำเนินธุรกิจด้วยตัวของเขาเองนะฮะบางทีเราไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแต่นำพาให้เขามารู้จักบริษัทดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้แน่นอนครับเขารับทราบและรับรู้ซึมซับเองแล้วเขาจะดำเนินธุรกิจได้ด้วยตัวเองเราก็จะมีโอกาสนะครับให้โอกาสดีๆกับอีกหลายๆคนด้วยนะครับโอเคฮะคืนไมค์ครับสวัสดีครับ